วู้ เอาแมวกล่องไปด้วย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lin Xili เย้ มาต่อกับเดนมาร์ก ไปเลย นางเงือก อากำแพงปะ แมวเซมบ้าไปดูแล้ว ปิ้ว หาตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ตีต่อไปแล้ว วู้ ช้าง ช้างตัวเบอร์เริ่มเลย ว้าว โอ้ จานบิน รถแมว กองกันอยู่ข้างหน้าเนี่ย อุ้ย ปิว จูเลียต ว้าว
ทีเดียวหายไปเลย2ตัว แมวไปแล้ว โอ้เหลือตัวเดียว หายหมดเลย
ช้างตัวเบอร์เริ่ม น็อกแบ็ก อุ้ย ไปแล้ว
แมวไททันมาใหม่แน่ มีแมวไททันมาแทน และช้างก็หายไปด้วย เสร็จแน่ๆ ไททันตัวเริ่มเลย
หมุนติวติว
ข้างล่างตัวเล็กมากองเต็มเลย แล้วก็ตายไป ถ้ามากองข้างหน้าแล้วมันก็ตายไป เดี๋ยวก็ตาย เดี๋ยวก็ตาย
น่าจะหมดแล้วนะ ตายบินขึ้นไปบนฟ้า เป็นแถวเลย
แมวกล่อง2ตัว ยีราฟ2ตัว
ตีรัวมาก ตายแน่ๆ ว้าว แค่ใช้แมวแร่ เอาแพ็คนี้ดีกว่า อาบน้ำ ได้ตัวนำโชคด้วย นำโชค ถึงกับต้องขยี้ตา มองไม่เห็น ตัวเล็กจัด มัดเชือก อันนี้ดีกว่า เลเวล 7 เลย ตัวเล็กนิดเดียว นอร์เวย์ หิมะตก โอ้ ปลา เล็กจัด กระติ้วเดียว อ่ะตัวเล็กตายไปแล้ว
งูเต็มเลย ฝูงงู งูมาเป็นฝูงเลยเนี่ย
มองไม่เห็นเนี่ย ตัวซ้อนกับตัวเล็ก
แมวแมว แมวบุกเข้าไปในนั้นแหละ
อ่างอาบน้ำ อืม
อ่างอาบน้ำอยู่ตรงนั้นแหละ โอ้ฮิปโปแกะ หมู เพนกวิน กองเต็มเลย มากันได้หมดเลย
เอาแมวกล่องไปด้วย ทำไมอาบน้ำแล้วเอาปืนยิง แปลกๆไปแล้ว นี่ไงช้าง แมวเล็ก เล็กมาก อ่างอาบน้ำ ฟองฟอด ตัวเล็กมีกล้ามใช่ไหม แปลก วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Lin Xili ด้วยนะคะ บ๊ายบาย